สวัสดีครับ ผม BT2 Movie คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Deadly Vegan เมื่อสาวใหญ่โดนวัยรุ่นหนุ่มหลอกกินตับเพื่อล้างแค้น แล้วเรื่องราวจะลงเอยเช่นไร ก่อนจะไปรับชมสปอยผมก็ต้องขอรบกวนทุกท่านโปรดกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา และถ้าท่านใดอยากสนับสนุนช่อง BT2 Movie ก็ทำง่ายๆเพียงแค่กดรูปหัวใจใต้คลิป เท่านี้ทุกคนก็สามารถสนับสนุนเราได้แล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังผมสปอยได้เลยครับ วันนี้ช่อง BT2 Movie มีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากราคาปกติ 119 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังไม่ควรพลาดโดยเฉพาะซีรีส์ไทย เกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดีอนิเมะสุดมัน ก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูจะไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมาก มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line อย่างเดียวสำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็ย้ายมาดูกับพวกเราได้ และพิเศษสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่อง BT2 Movie ก็ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา Netflix Theater นะครับ หนังเล่าย้อนมาในปี 2002 ขณะเดินทางจูนได้มีปากเสียงกับฟีลิกซ์ด้วยเรื่องที่ว่าเขาเล่นชู้ ฟีลิกซ์ได้ตอบโต้กลับไปว่าจูนมีอาการทางจิต จูนมักคิดทุกอย่างไปเอง เธอควบคุมตัวเองไม่ได้ จึงได้ดึงพวงมาลัยรถจนเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งก็มีลูกชายอยู่ภายในรถหนึ่งคน ฟีลิกซ์ไม่รอดจากอุบัติเหตุครั้งนี้ จากนั้นเวลาก็ผ่านไป 17 ปี กลุ่มของเคที่ได้มาฉลองและพักผ่อนกันอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเคที่ก็เพิ่งได้รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียน แต่ทว่าชีวิตคู่ตอนนี้มันก็แย่ เนื่องจากเธอได้แยกกันอยู่กับสามี ระหว่างที่ดื่มก็รอช่างมาซ่อมแอร์ ซึ่งช่างแอร์ก็เป็นวัยรุ่นหน้าตาดีพูดจาไพเราะทำเอาสาวใหญ่สนใจเขามากๆนะครับไม่นานเคที่ก็ได้ออกมานั่งคิดอะไรเพลินๆที่ริมสระน้ำจู่ๆช่างแอร์ก็ได้โผล่มา พร้อมกับแนะนำตัวว่าเขานั้นชื่อเอียน เอียนถอดเสื้อเพื่อลงเล่นน้ำโดยมีสายตาของเคที่จ้องมองโดยไม่กระพริบ เอียนได้ชวนเคที่ลงเล่นน้ำแต่เธอก็ปฏิเสธ เอียนจึงได้มุดน้ำซึ่งมันก็นานซะจนแคที่แปลกใจจึงลงไปช่วยนะครับ เอียนบอกว่าเขามักจะทำอย่างนี้อยู่บ่อยครั้ง และเพื่อแทนคำขอบคุณจึงได้ชวนแคที่ไปดื่ม เขาได้ตื้อจนแคที่ยอมใจอ่อน และเผลอพาไปดื่มที่ห้องของตัวเองนะครับ เอียนหวังจะโบ๊บะ แคที่เนี่ยจึงบอกไปว่ามันไม่เหมาะสม อันที่จริงแล้วเธอมีสามี เพียงแต่ตอนนี้ได้แยกกันอยู่ เอียนพูดต่างๆ นานาจนแคที่ยอมโบ๊บะ ซึ่งเอียนก็ได้แอบบันทึกวิดีโอโดยที่แคที่ไม่รู้ตัว วันรุ่งขึ้นแคที่ได้รับดอกกุหลาบและจดหมาย ในข้อความนั้นก็จะเขียนประมาณว่า ผมจะไม่มีวันลืมคืนนั้นและคุณ ซึ่งตัวของแคที่ก็ยังไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริง แล้วก็คิดจะลืมเรื่องราวเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนเอียนก็ได้นำชุดพนักงานโรงแรมมาคืนให้กับเพื่อนคนหนึ่ง พร้อมกับให้ผงแป้งเพื่อเป็นค่ายืมชุด จากนั้นเขาก็ได้ไปหยิบรูปหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าบี พร้อมกับพูดไปว่าไม่ต้องห่วงฉันจะไปหาเธอแน่ ซึ่งบีที่เขาพูดถึงก็คือลูกสาวแท้ๆของเคที่นั่นแหละครับเอียนอาศัยอยู่กับพ่อเลี้ยงที่ขายผงแป้ง ซึ่งพ่อก็สงสัยเรื่องที่ผงแป้งเนี่ยมันหายไป เอียนได้ปฏิเสธพร้อมกับรีบไปดูแม่ ซึ่งแม่เนี่ยก็คือจูน คนที่เกิดอุบัติเหตุในตอนต้นเรื่องนะครับ และเด็กในรถก็คือเอียน จากเหตุการณ์นั้นเอียนก็เสียพ่อไปนะครับ เอียนได้สัญญาว่าอีกไม่นานแม่ก็ไม่ต้องทนกับพ่อเลี้ยงอีกต่อไป ตัดมาที่เคที่ เธอได้มาบอกกับบีให้เตรียมตัวไปโรงเรียนใหม่ในวันแรก บีมีท่าทีกังวล เนื่องจากที่โรงเรียนเก่า เธอโดนบูลลี่เรื่องพูดติดอ่าง คนเป็นแม่จึงได้พูดเพิ่มความมั่นใจให้กับบี พอทั้งสองได้เดินทางมาถึงโรงเรียน เคที่ก็ได้สังเกตเห็นเอียน แล้วก็มีท่าทีหนักใจ ส่วนเพื่อนใหม่ในชั้นเรียนของบี หญิงสาวเสื้อแดงมีชื่อว่าเลสลี่ และอีกคนก็มีชื่อว่าจีน่า ทั้งสองได้มีแผนที่จะตีสนิทกับบี เพื่อจะได้ของบเข้าทีมเชียร์ลีดเดอร์ขณะนั้นเองเอียนได้โผล่มา เขาเลือกนั่งข้างๆกับบี พร้อมกับทักทายอย่างเป็นมิตร หลังเลิกเรียนบีจะต้องรอกลับบ้านกับแม่ ขณะนั้นเองทั้ง3คนก็เข้ามาทักทาย พร้อมกับได้ชวนบีเข้าทีมเชียร์ลีดเดอร์ ซึ่งตัวของบีก็ได้ตอบปฏิเสธแล้วก็พูดติดๆขัดๆ แฟนหนุ่มของเลสลี่ก็ได้พูดล้อเลียน ขณะนั้นเองเอียนก็ได้พุ่งเข้ามาหาแฟนของเลสลี่ เขาก็ไม่อยากมีปัญหาจึงขอตัวไปเล่นกีฬาซะก่อน ไม่นานแคที่ก็ได้เลิกงานพอดี เอียนได้รีบหลบหน้า เพื่อนสาวได้ขออนุญาตแคที่ว่าจะพาบีไปทานพิซซ่า แม่ก็อนุญาตแต่ต้องกลับก่อน6 โมงเย็น ทางด้านเอียนก็ไม่ลืมที่จะมาย้ำเตือนว่าห้ามยุ่งกับบีในร้านพิซซ่า จีน่าก็ได้สารภาพว่าเธอเสียสาวให้กับเอียน ทันใดนั้นเองเอียนก็ได้มาหาบีอีกครั้ง เขาได้พูดจาอย่างเป็นมิตรพร้อมกับได้ถามถึงครอบครัวของบี บีเล่าให้ฟังว่าแม่และพ่อได้แยกทางกันอยู่เมื่อปีที่แล้ว ในระหว่างสนทนาทั้งสองสาวก็เข้ามาขัดจังหวะพอดี เอียนจึงได้ขอตัวกลับหลังจากที่บีมาถึงบ้าน เคที่ก็ได้ถามถึงความรู้สึกของการไปเรียนในวันแรก บีค่อนข้างไม่เชื่อใจเพื่อน แต่กลับได้ชื่นชมว่าเอียนนั้นหล่อสุดๆ เคที่ที่ได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกสบายใจที่บีมีความสุขนะครับแต่ทว่าฝันร้ายก็ได้มาถึงเมื่อมีบุคคลปริศนาส่งรูปกางเกงลิงมาให้ดู ซึ่งมันก็เป็นของเคที่ เธอจึงนึกถึงเอียนในทันทีพร้อมกับคิดหนักในเวลาเดียวกัน วันรุ่งขึ้นเอียนก็ได้มาพูดคุยกับบี พร้อมกับขอเดินไปส่งที่ห้องเรียน ซึ่งเคที่ก็ได้อยู่ในห้องนั้นพอดี จังหวะที่ได้มองเห็นเอียน เธอก็ถึงกับอึ้งและได้นึกถึงเรื่องในคืนนั้น เคที่จึงได้รีบเดินไปที่โต๊ะทำงานในทันที ไม่นานก็ได้ถามถึงประวัติของเอียนครูผู้ช่วยจึงบอกว่าเอียนมักชอบทำตัวมีปัญหาและอีกนิดเดียวเขาจะต้องติดคุกซึ่งครูผู้ช่วยก็ได้พูดแนะนำทิ้งท้ายไปว่าให้บีพยายามอยู่ห่างๆกับเอียนจะดีกว่าหลังจากนั้นเคที่ได้โทรไปนัดพบกับเมแกนเพื่อที่เธอจะปรึกษาเรื่องของเอียนไม่นานเคที่ก็ได้รับประวัติและได้ถามเจ้าหน้าที่ถึงเรื่องของเอียนเจ้าหน้าที่จึงเล่าให้ฟังว่าพ่อเลี้ยงของเอียนก็มักจะสร้างปัญหาและเข้าออกคุกบ่อยครั้งเวลาเดียวกันบีก็ได้เดินกับเอียนเพื่อที่จะรอแคที่มารับกลับบ้านบีได้ตัดสินใจถามว่าทำไมถึงทำดีกับเธอเอียนตอบเขารู้สึกว่าเราเชื่อมโยงกันไม่นานแคที่ก็ได้มองไปเห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกันเธอจึงรีบไปรับบีกลับซึ่งบีก็ได้แปลกใจเคที่ได้เตือนไปว่าให้อยู่ห่างๆเอียนเอาไว้และขอให้บีเชื่อใจเธอบีก็รู้สึกโกรธเพราะว่าเอียนเป็นคนเดียวที่มาทำดีกับเธอแล้วตัวต้นเรื่องอย่างเอียนเนี่ยก็ดูจะสะใจที่สองแม่ลูกมีปากเสียงกันนะครับหลังจากนั้นเอียนได้ย้อนกลับมาที่บ้านเขาได้พบว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยไม่ค่อยสนใจจูนจากนั้นก็ได้บอกว่าแคที่จะต้องชดใช้เขาจะแก้แค้นให้กับพ่อและจะรับบีไปอยู่ด้วยตัดกลับมาที่บ้านของแคที่เธอก็คิดถึงแต่เรื่องในคืนนั้นเวลาเดียวกันสามีที่มีชื่อว่าเบนก็ได้โผล่มาเพื่อรับบีออกไปทานข้าวซึ่งตัวของเบนก็รู้ว่าแคที่เนี่ยเคยมีชู้จนกระทั่งได้คลอดบีออกมานะครับถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็รักบีเหมือนลูกแท้ๆโดยไม่บอกเรื่องนี้ให้บีได้รับรู้หลังจากนั้นเคที่ก็ได้นัดพบกับเมแกนแล้วทั้งสองก็คิดแผนการจะจัดการกับเอียนได้สำเร็จส่วนเอียนก็ได้แอบติดตามบีอยู่ตลอดจนกระทั่งได้พบกับเบนเขาก็มีท่าทีไม่เชื่อใจเอียนและพอได้มาส่งเบนได้บอกกับเคที่ว่าเขาได้พบกับชายหนุ่มที่มีชื่อว่าเอียนเคที่จึงบอกไปว่าอย่าให้บีเข้าใกล้เอียนเป็นเด็ดขาดตกดึกคืนนั้นเคที่ก็ได้ทำตามแผนโดยการนำมีดของตัวเองไปใส่ในล็อกเกอร์ของเอียนซึ่งนี่มันก็เป็นแผนของเคที่แล้วกับเมแกนนะครับในเช้าวันถัดมาขณะที่ทุกคนกำลังร่ำเรียนเสียงประกาศชื่อเอียนก็ได้ดังขึ้นเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบมีดในล็อกเกอร์ของเอียนซึ่งเขาก็ได้บอกว่ามันก็ไม่น่าแปลกใจที่จะพบมีดในล็อกเกอร์จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปพาตัวเอียนมารับผิดแต่ตัวเอียนนั้นก็ปฏิเสธพร้อมกับบอกไปว่านี่มันเป็นฝีมือของเคที่ทั้งสองจึงได้มาคุยกันแบบส่วนตัวเคที่ได้ขู่ไปว่าถ้าเอียนติดคุกจะไม่มีใครดูแลแม่พอได้ยินอย่างนั้นเอียนก็เริ่มโมโหเขาเล่าว่าได้ติดตามเคที่จากโลกโซเชียลแล้วก็ตามไปทำเรื่องอย่างว่าในคืนนั้นเอียนได้ยืนยันคำพูดของตัวเองโดยการโชว์คลิปโบ๊บะเพื่อแลกกับเงิน 50,000 เหรียญแต่เคที่ก็ไม่สามารถหาเงินมากขนาดนั้นมาได้จึงได้ปฏิเสธพร้อมกับบอกเหตุผลไปว่าถ้าเธอให้เงินไปก็จะโดนกดขี่อย่างนี้ไปตลอดพอตกลงกันไม่ได้เจ้าหน้าที่ก็ได้มาลากเอียนออกจากโรงเรียนเขาโดนเคที่ไล่ออกนะครับจากนั้นเคที่ได้ไปบอกบีว่าเอียนนั้นโดนไล่ออกซึ่งมันก็ทำให้บีไม่พอใจแม่เข้าไปใหญ่ส่วนเอียนที่กลับมาที่บ้านก็ได้โดนพ่อเลี้ยงต่อว่าพร้อมกับพูดดูถูกเขาจึงได้จ้วงพ่อเลี้ยงจนล้มลงจากนั้นก็รีบไปหาจูนพร้อมกับบอกว่าพ่อเลี้ยงจะไม่มายุ่งอีกต่อไปและเขาก็จะดูแลแม่และน้องสาวซึ่งน้องสาวนั้นก็คือบี ขณะนั้นเองจีน่าก็ได้โผล่มา เธอสารภาพว่าชอบเอียนเอามากๆ แต่ตัวเอียนนั้นก็ได้ตะโกนกลับไปว่าเขาสนใจแค่ครอบครัว เวลาเดียวกันพ่อเลี้ยงก็ได้ส่งเสียงขอความช่วยเหลือ ซึ่งจีน่าเนี่ยก็ได้เห็นพอดี เอียนจึงพามาส่งที่รถพร้อมกับขู่ไปว่า ถ้าจีน่านำเรื่องนี้ไปบอกใครเขาจะตามจัดการกับจีน่า จากนั้นเอียนได้ย้อนกลับมาหาแม่ พร้อมกับขอให้แม่เนี่ยอยู่คนเดียวสัก2-3 วัน หลังจากที่เขาเคลียร์ทุกอย่างเสร็จจะกลับมารับแม่ไปอยู่ที่อื่น พอพูดจบเอียนแอบเข้ามาในโรงเรียน เพื่อมานำตัวบีออกไปข้างนอก ซึ่งจีน่าก็ได้เห็นพอดี แต่ก็ไม่กล้าขอความช่วยเหลือ ตัวของบีนั้นก็ไม่กล้าโดดเรียน เอียนจึงอ้างว่าเขามีเรื่องสำคัญจะบอก บีเนี่ยจึงยอมไปด้วยนะครับ ไม่นานเคที่ก็ได้รู้ว่าบีนั้นโดดเรียน จึงรีบไปถามกับครูประจำชั้น ซึ่งจีน่าก็ได้บอกความจริงเรื่องที่เอียนเนี่ยมาพาตัวบีออกไปที่อื่น ไม่นานเอียนก็ได้โทรมาเจรจาเรื่องเงินกับเคที่ ถึงตอนนี้เคที่มีเงินเท่าไหร่ เอียนก็ไม่เกี่ยง จากนั้นเอียนก็ได้พาบีขับรถไปที่ที่ไม่คุ้นเคย เธอเริ่มรู้สึกกลัว จึงขอให้เอียนขับรถไปส่งที่โรงเรียน แต่จู่ๆเอียนก็ได้พูดขึ้นว่าบีคือน้องสาวแท้ๆและเรามีพ่อคนเดียวกัน ซึ่งเคที่ก็เป็นคนที่ทำให้พ่อเราต้องตาย เมื่อ 17 ปีก่อนเคที่เป็นครู ส่วนพ่อเป็นภารโรงพอแม่ได้รู้ว่าพ่อเล่นชู้กับเคที่จึงได้มีปากเสียงกันจนกระทั่งรถได้เกิดอุบัติเหตุ และพ่อก็ได้จากไป นับจากวันนั้นแม่ของเอียนก็เลอะเลือน ต้องพึ่งยารักษาอยู่ตลอด บีที่ได้รับรู้อย่างนั้นก็ตกใจมากจึงหนีขึ้นมาชั้น2เธอคิดจะกระโดดหนีแต่เอียนเนี่ยก็ห้ามเอาไว้ได้ทัน พอตั้งสติได้ก็เริ่มฟังเอียนพูดอีกครั้ง ไม่นานเคที่ก็ได้มาถึง ซึ่งเมแกนเนี่ยก็ให้เวลาเจรจาเพียงแค่10 นาทีเท่านั้น ถ้านานเกินจากนี้ไปเธอจะเรียกตำรวจ เคที่นำเงินและของมีค่ามาให้ตามสัญญา เธอขอให้ปล่อยตัวบี เอียนได้บอกว่าจะพาบีไปด้วย พร้อมกับบอกความจริงไปว่าเขาคือลูกของภารโรงที่ครั้งหนึ่งเคที่เคยแอบไปโบ๊ะบะบีจึงถามเคที่ไปว่าเธอคือลูกของภารโรงจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งเคที่ก็ได้ยอมรับโดยอ้างว่า ตอนนั้นเธอสับสนกับชีวิตแต่งงาน ซึ่งปัญหาชีวิตครอบครัวของพ่อเอียนก็เป็นเช่นเดียวกัน เนื่องจากแม่ของเอียนไม่ปกติทางจิต พอเอียนได้รับฟังก็รับไม่ได้นะครับ เขาคิดจะปิดชีวิตทุกคน เคที่จึงพุ่งเข้ามาหาเอียน จนกระทั่งตกจากชั้น2ซึ่งตัวของเคที่ก็รอดมาได้ แต่เอียนเนี่ยได้จากไปนะครับ และตัวของจูนก็ได้แต่นั่งรอเอียนที่ไม่มีวันกลับมา เวลาผ่านไปครอบครัวของบีก็ได้กลับมามีความสุขและอยู่ครบหน้ากันอีกครั้ง จากนั้นหนังก็ได้ตัดจบ แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่คอยรับชมสปอยมาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูก ก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้นะครับ